สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดอีวุยนะครับ จาก โปเกมอนนะครับ มันจะชื่ออีวุยหรืออีบุยนะครับ อันดับแรกนะครับ หัวเป็นวงกลม ออกแบบเหลี่ยมๆหน่อยก็ได้ สักหน่อยนะครับ เอาใหญ่อีกนิดนึง นี่นะครับ เป็น ประมาณ สี่เหลี่ยมที่มนมนมนมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เติมหูนะครับ เป็นคล้ายๆหูกระต่ายนะครับ เติมหูลงไปสองข้าง เสร็จแล้วก็ มีผมด้วยนะครับ เท่มากนะครับ อีวุย แล้วก็ตานะครับ ตาเป็นคล้ายๆเลขศูนย์ แล้วมันก็มีคิ้วเล็กๆนะครับ ไม่ มีแววตาด้วย มีแววตาแล้วก็ มีตาดำด้านในนะครับ ด้านนอกจะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าก็ยังไม่มีสีระบายนะครับ แล้วก็จมูกเล็กๆ แล้วก็ปากยิ้ม ตรงหูก็จะมีเป็นขนตั้งนิดนึงนะครับ คล้ายๆกระต่าย แล้วก็แผงที่คอนะครับ มีแผงที่คอคล้ายๆสิงโต แล้วเราก็วาดขานะครับ แล้วก็เป็นลำตัว ลำตัวก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ลำพังไอ้แผงคอนี้ก็บังตัวมิดนะครับ แล้วก็หางเป็นคล้ายๆพู่กัน คราวนี้เราก็มา ทำเป็นหยักๆตรงที่เป็นแผงคอนะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะลงหมึกกันเลยนะครับสำหรับ ตัว อีวุย นะครับ เป็นตัว โปเกมอนที่มีการวิวัฒนาการ หลากหลายมากๆนะครับ ตัวนี้ เป็น ออกไปเป็นกี่ชนิดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ชนิดนะครับ มาตัดเส้นกันนะครับ ดูเหมือนว่า จะ กะหน้ากระดาษไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับ รูปนี้ ก็ไม่เป็นไร ตัดเส้นกันเลยละกันนะครับ ก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเหมือนนะครับ เอาเป็นว่าดูง่ายเข้าใจง่ายน้องๆเอาไปวาดตามได้นะครับ คิ้ว แล้วก็ ตานะครับ ตรงรอบๆตาตรงนี้ของอีวุยจะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วพอ ถ้าระบายสีน้ำตาลเข้มลงไปแล้วมันจะ รู้สึกว่า แบบตามันจะดูแบบ เข้มมากขึ้นนะครับ อันนี้มันเลยดูแบบเหมือนตาใสๆ ดูอีวุยนี้จะหน้าเหลี่ยมเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร หน้าเหลี่ยมแล้วก็หัวโตนะครับ อีวุยตัวนี้ ลำตัวนะครับขึ้นไป แล้วก็ เป็นขาอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็หางนะครับ หางจะเป็น คล้ายๆพู่กันนะครับ เป็นแหลมๆ แล้วก็มีลวดลาย เสร็จแล้วก็ เหลือตรงหูนะครับ เราลืมวาดตรงหูไปนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ด้านในของหูด้านนี้อีกนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับอีวุยของเรานะครับ เป็นอีวุยที่ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตรงบริเวณตาตรงนี้นะครับ ถ้ามันเข้มขึ้นก็จะดูแบบสมจริงสมจังมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีสีนะครับ ก็ เป็นแค่นี้ไปก่อนละกัน <coughs> โอ้ยเหมือนอะไรติดคอ ก็เราก็มาลบเส้นดินสอนะครับ ปึ๊บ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  จะได้ดูสะอาดตาหน่อยนะครับ <coughs> ปัดเส้นดินสอนะครับ ปึ๊บ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอีวุยนะครับ ไว้ ในอนาคตก็จะมี ร่างต่างๆของอีวุยนะครับ มีเยอะมากเป็น หลากหลายธาตุเลยนะครับ ทั้งไฟทั้งน้ำทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เอาไว้เดี๋ยว ในคลิปนู้นหน้าๆนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาดกันนะครับ สำหรับน้องๆที่ เข้ามาดูใหม่ๆ แล้วสนใจการวาดการ์ตูนนะครับ ก็กดติดตามช่องของเราเพื่อ จะได้ ดูคลิป วาดการ์ตูนใหม่ๆ อีกหลายๆคลิปนะครับ ที่จะมีให้ดูทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ